สิบ เทคนิคที่จะช่วยคุณหารายได้เสริม หนึ่ง ขายของออนไลน์ คุณสามารถขายสินค้าผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ เช่น Shopee Lazada TikTok ขายดี eBay Amazon หรือ Facebook Marketplace ขายสินค้าที่คุณทำเองเช่นงานฝีมือ เสื้อผ้า อาหารเป็นต้น การเป็นตัวแทนขายสินค้า Dropship หรือการเป็นนายหน้าขายสินค้าต่างๆ สอง ทำงานฟรีแลนซ์ ใช้ทักษะที่คุณมีเช่น การเขียนโปรแกรม การออกแบบกราฟิก การเขียนบทความ รับจ้างรีวิวสินค้า รับจ้างเป็นติวเตอร์ เพื่อรับงานจากเว็บไซต์ฟรีแลนซ์ หรือกลุ่มหางานฟรีแลนซ์ต่างๆ สาม สร้างคอนเทนต์ออนไลน์ สร้างช่อง YouTube TikTok Twitter บล็อก หรือพอดแคสต์และสร้างรายได้จากโฆษณา สปอนเซอร์ หรือการบริจาคจากผู้ชม สี่ ขายภาพถ่าย หรือวิดีโอ ถ้าคุณมีความสามารถในการถ่ายภาพหรือวิดีโอหรือใช้โปรแกรม เอ ไอ ช่วยออกแบบสร้างภาพคุณสามารถขายไฟล์เหล่านี้บนเว็บไซต์สต็อกภาพเช่น Shutterstock Adobe Stock ห้า ลงทุนในหุ้นหรือกองทุนรวม ศึกษาและลงทุนในหุ้น กองทุนรวม หรือสินทรัพย์อื่น ๆ เพื่อสร้างรายได้จากดอกเบี้ยหรือการเติบโตของมูลค่าทรัพย์สิน หก รับจ้างสอนพิเศษ ถ้าคุณมีความรู้หรือทักษะเฉพาะทางคุณสามารถรับจ้างสอนพิเศษได้เช่น สอนคณิตศาสตร์ สอนภาษา สอนดนตรี สอนงานศิลปะ สอนทางด้านวิชาชีพต่างๆ หรือสอนวิชาการต่างๆ หรือการรับจ้างเป็นที่ปรึกษา เจ็ด ทำแบบสอบถามออนไลน์ ทำแบบสอบถาม หรือรีวิวสินค้าผ่านเว็บไซต์ ที่ให้ค่าตอบแทนเช่นไทยเซอร์เวย์ แปด ขับรถส่งของหรือบริการรถร่วม ทำงานกับบริการรถร่วมเช่น Grab หรือขับรถส่งของกับบริการเช่น Lalamove หรือหางานรับจ้างขนส่งทั่วไปผ่านสื่อโซเชียลต่างๆ เก้า ให้เช่าห้องพักหรือบ้าน ถ้าคุณมีพื้นที่ว่างสามารถให้เช่าผ่านแพลตฟอร์ม เช่น Airbnb หรือให้เช่าระยะยาว หรือทำที่พักตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ และการลงทุนซื้อบ้านหรือคอนโดมาปล่อยเช่าเพื่อสร้างรายได้ สิบ ขายของมือสอง ค้นหาสินค้าที่ไม่ใช้แล้ว โดยนำไปขายตามตลาดนัด หรือตลาดของมือสอง หรือนำไปขายผ่านเว็บไซต์ หรือแอปพลิเคชัน เช่นขายดี